มากันที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะคะ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวค่ะ งาน Miscellany of Khon Project นะคะ เป็นการดำเนินโครงการเผยแพร่องค์ความรู้นะคะ เกล็ดโขนผ่านทางงานศิลปะนะคะ วัฒนธรรมร่วมสมัยสู่ระดับนานาชาติปี 2566 ค่ะ ซึ่งก็จัดไปที่หอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ สำนักหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร ก็มีการฉายตัวอย่างภาพยนตร์สารคดีสั้นเกล็ดโขน การแสดง School of Genius และร่วมพูดคุยกับท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นที่ปรึกษาและภัณฑารักษ์โครงการ และนายจิตติชมพี ผู้อำนวยการโครงการด้วยกิจกรรมเกล็ดโขนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการต่างประเทศร่วมกันจัดเมื่อปีพุทธศักราช 2564 นะคะ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายมากมายยิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐบาลไทย ในเทศกาลศิลปะร่วมสมัยระดับนานาชาติ กิจกรรมนี้นะคะ ถือเป็นการเฉลิมฉลองในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 45 ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและโคลอมเบียในปีพุทธศักราช 2567 นี้อีกด้วยค่ะ
อืม